ตอนที่เขายืนอยู่หน้าห้อง ไอ ซี ยู น้ำตาเขาไหลโดยไม่รู้ตัว มือหนึ่งกำโทรศัพท์แน่น อีกมือก็สั่นๆ เหมือนใจจะหลุดจากอก ข้างใน แม่ของเขากำลังต่อสู้กับลมหายใจสุดท้าย แต่ข้างนอก ลูกชายคนเดียวของแม่ กลับพูดไม่ได้สักคำว่า แม่ครับ ผมขอโทษ เสียงเครื่องวัดชีพจรดังถี่ขึ้นในความเงียบ ภาพในหัวเขาวนกลับไปยังคืนวันเก่าๆ วันที่เขาพูดจาทำร้ายจิตใจแม่ ด้วยถ้อยคำที่เขาเองยังไม่อยากได้ยินซ้ำอีก วันที่เขาหายไปหลายวัน เพราะทะเลาะกับแม่เรื่องเล็กน้อย วันที่เขาคิดว่า แค่พรุ่งนี้ค่อยกลับบ้านก็ยังทัน แต่วันนี้ไม่มีพรุ่งนี้อีกแล้ว เขายืนอยู่ตรงนั้น เหมือนคนกำลังจะจม ไม่ใช่แค่เพราะจะเสียแม่ไป แต่เพราะเขาเพิ่งเข้าใจว่า ความรักที่แท้จริง มันอยู่ใกล้แค่ไหน และความดีที่ไม่ได้ทำมันเจ็บปวดขนาดไหน เมื่อสายเกินไป เขาเป็นคนธรรมดาที่ชีวิตไม่ได้เดือดร้อน แต่ก็ไม่ได้ดีอะไรมาก เรียนพอใช้ งานพอมี เงินพอเหลือใช้บ้างบางเดือน เขาคิดว่าแค่นี้ก็คงพอแล้ว ความสำเร็จในชีวิตของเขาคือไม่เดือดร้อนใคร ส่วนความสัมพันธ์กับแม่ ก็เหมือนเสื้อยืดเก่าๆที่ยังใส่ได้ แต่ไม่ค่อยหยิบมาใส่ แม่เป็นผู้หญิงแก่ๆคนหนึ่งที่ชอบโทรหาตอนเขายุ่งๆ ชอบถามว่า กินข้าวหรือยังตอนเขากำลังเครียดกับงาน และชอบพูดยาวๆเรื่องที่เขาคิดว่า ไม่เห็นจะสำคัญเลย วันหนึ่ง เขาเคยพูดใส่แม่ว่า แม่ไม่ต้องโทรมาหาทุกวันก็ได้ ผมโตแล้ว เสียงแม่เงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบกลับมาเบาๆว่าจ้ะ แม่แค่คิดถึง เขาเคยคิดว่า แม่ก็แค่คนแก่ที่อ่อนไหว และคำว่าคิดถึงสำหรับเขา มันก็แค่คำพูดในละคร เขาวิ่งตามงาน วิ่งตามความฝัน วิ่งตามเงิน วิ่งจนเหนื่อย แต่ไม่เคยมองกลับมาดูว่า มีใครกำลังเดินตามอยู่เงียบๆ แม่ที่ยังเก็บกล่องข้าวทุกใบไว้ เพราะเขาเคยบ่นว่า ไม่ชอบสีข้าวข้างนอก แม่ที่ยังรอทุกวันเกิด แม้เขาแค่ส่งสติกเกอร์ในไลน์ แม่ที่ไม่เคยพูดให้เขารู้สึกผิด แต่ก็ไม่เคยหยุดห่วงเขาเลยสักวัน เขามองเข้าไปในห้อง น้ำตาไหลแบบไม่ต้องมีใครปลอบ เพราะเขาเพิ่งรู้ว่า คนที่คิดว่าตัวเองไม่ต้องการความรัก จริงๆ แล้ว หิวมันแคบขาดใจ และตอนนั้นเองที่บางอย่างในใจเขาเริ่มเปลี่ยนไป ช้าๆ เงียบๆ แต่ลึก
หลังจากวันนั้น เขาไม่เหมือนเดิมอีก ไม่ใช่เพราะแม่จากไป แต่เพราะเขาเริ่มเห็นบางสิ่งที่ไม่เคยเห็น ตอนจัดห้องเก็บของของแม่ เขาเจอกล่องกระดาษใบหนึ่ง มีของที่แม่เก็บไว้ทั้งหมด บัตรนักเรียนเก่าๆ กระดาษโน้ตที่เขาเขียนให้ตอนป .สี่ และถุงผ้าที่แม่เย็บเองสำหรับใส่เสื้อผ้าที่เขาชอบ ทุกอย่างเรียบง่ายแต่มีค่าจับใจ เขานั่งลงเงียบๆบนพื้นห้องเก่าๆของแม่ ไม่มีเสียงบ่น ไม่มีเสียงเตือน ไม่มีเสียงใดๆ นอกจากเสียงในใจที่พูดว่า สุขแท้ มันไม่ได้อยู่ที่เรามีมากแค่ไหน แต่มันอยู่ตรงที่เรารู้ว่า ใครรักเราจริงๆ โดยไม่ต้องพยายามเลย วันเวลาผ่านไป เขาเริ่มเปลี่ยนการใช้ชีวิต จากที่เคยเร่งรีบ เขาเริ่มเดินช้าลง จากที่เคยเลือกจะพูดแรงๆ เขาเริ่มพูดให้เบากว่านั้น และจากที่เคยเอาแต่ใจตัวเอง เขาเริ่มมองคนอื่นในมุมที่ลึกกว่าการตัดสิน เขาเริ่มเข้าใจว่า บางคำพูด เราพูดได้เลยวันนี้ แต่ถ้าเรารอ เราอาจไม่มีวันได้พูดมันอีก แม่ครับ วันนี้ผมเข้าใจแล้วว่า ความสุขมันไม่ได้อยู่ที่ปลายทาง แต่มันอยู่ที่ระหว่างทางที่เรายังมีโอกาสได้คิดดี พูดดี และทำดีกับคนที่เรารัก และคนที่รักเรา หลังจากแม่จากไป เขาเริ่มตั้งคำถามกับชีวิต ว่าแท้จริงแล้ว เราทำงานหาเงินไปเพื่ออะไร วิ่งตามความสำเร็จเพื่อใคร และสุดท้ายแล้ว เราจะพอใจกับชีวิตได้ยังไง วันหนึ่ง เขาเดินผ่านวัดเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีเณรน้อยกำลังกวาดลานวัด เขายืนดูอยู่พักใหญ่ ก่อนจะเข้าไปคุย เณรคนนั้นพูดประโยคหนึ่งที่เขาไม่มีวันลืม ถ้าใจไม่ดี อะไรก็ดีไม่ขึ้นหรอกขี้ เขาหยุดไปนิดหนึ่ง แล้วถามกลับว่า แล้วทำยังไง ใจถึงจะดี เณรยิ้มแล้วตอบสั้นๆว่า ก็คิดดี พูดดี ทำดีไงครับ ฟังดูง่ายใช่ไหม แต่เขากลับยืนเงียบไปหลายนาที ตั้งแต่วันนั้น เขาลองทำตาม วันแรก เขาแค่ยิ้มให้แม่บ้านคอนโดแล้วพูดว่า ขอบคุณนะครับ วันต่อมา เขาโทรหาน้องชายที่ไม่ได้คุยกันนานแล้วบอกว่า คิดถึง วันถัดมา เขาเดินเข้าไปขอโทษเพื่อนร่วมงาน ที่เคยเถียงกันเรื่องไร้สาระ ไม่มีเสียงปรบมือ ไม่ใครยกย่อง แต่ใจของเขาเบาขึ้นทุกวัน ตอนก่อนแม่จะจากไป ผมพยายามจะเป็นคนเก่ง แต่แม่ไม่เคยขอสิ่งนั้นจากผมเลย สิ่งที่แม่อยากเห็น แค่ผมเป็นคนดี ดีแบบที่คิดกับใครอย่างไม่ตำหนิ พูดกับใครอย่างไม่ทำร้าย และทำเพื่อใครโดยไม่หวังอะไรตอบแทน คิดดี เริ่มจากใจที่ไม่อยากร้ายกับใคร พูดดี เริ่มจากปากที่รู้ว่าคำพูด คือยารักษาหรือยาพิษ ทำดี ไม่ต้องใหญ่โต แค่รู้จักให้แม้ไม่มีคนมองเห็น เขาเริ่มเห็นว่า ความดีมันไม่ได้เปลี่ยนโลกในทันที แต่มันเปลี่ยนใจเขาเองก่อน จากใจที่แข็ง เย็นชา ไร้รอยยิ้ม กลายเป็นใจที่อ่อนโยน มีพลัง และให้อภัยได้ง่ายขึ้น เขาเข้าใจแล้วว่า สุขที่แท้ไม่ใช่สุขที่เกิดจากสิ่งรอบตัว แต่คือสุขที่เกิดจากการที่เรามองรอบตัวด้วยใจที่ดี ไม่ต้องมีใครเข้าใจเรา แค่เราทำดีเราก็เข้าใจตัวเองมากขึ้นทุกวัน และนั่นแหละ คือสุขของจริง
บางทีการจากลาของคนที่เรารักอาจไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของบางอย่าง ที่เราไม่เคยมองเห็น เขาเคยคิดว่าตัวเองไม่มีอะไรดีเลย แต่ในวันที่เขาเริ่มคิดดี พูดดี ทำดี แม้เพียงเล็กน้อย เขาเริ่มรู้สึกว่าตัวเองมีค่าขึ้นมาอย่างประหลาด ไม่ใช่เพราะมีใครชม แต่เพราะเขาเริ่มมองตัวเองด้วยตาที่อ่อนโยนกว่าเดิม แม่จากไปแล้ว แต่คำสอนยังอยู่ ไม่ใช่คำพูดจากหนังสือธรรมะเล่มไหน แต่คือคำสอนที่แม่ทำให้เขาเห็นทุกวัน ด้วยการเป็นคนธรรมดาที่คิดดี พูดดี และทำดี จนวันสุดท้ายของชีวิต และตอนนี้ เขาเลือกที่จะใช้ชีวิตแบบนั้นบ้าง ไม่ใช่เพื่อใคร แต่เพื่อใจของตัวเอง ที่จะได้ไม่ต้องเศร้าอีกครั้งตอนสายเกินไป บางทีเราก็แค่ต้องเริ่มจากวันนี้ แค่ลองคิดดีกับใครสักคน พูดดีๆกับใครสักคำ หรือทำดีกับใครสักอย่าง โดยไม่ต้องรออะไร แล้วใจเราจะค่อยๆดีขึ้น ไม่ต้องถึงขั้นหลุดพ้น แค่อยู่กับใจที่ไม่ทุกข์มากกว่าเมื่อวาน ก็พอแล้วสำหรับชีวิตคนหนึ่ง คิดดี พูดดี ทำดี ใจย่อมดี ไม่ใช่เพราะอยากได้บุญ แต่เพราะอยากมีใจที่เบาและเป็นสุข เพราะเมื่อใจดีแล้ว ทุกอย่างในชีวิตก็ดีขึ้นตาม โดยไม่ต้องขอพรจากสิ่งใดเลย คิดดี พูดดี ทำดี ใจย่อมดี ธรรมะจากชีวิตไม่ใช่แค่จากบทสวด